อัลบั้มใบเก๋ารุ่นแรกของครูสลา เล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าพี่ขวัญร้องเพลงเพราะมากครับ ร้องเพราะแบบ คือความเก่งความใช่เนี่ยเทียบต้นทุนเดียวกับสิริพร จุดอ่อนพี่ขวัญมีเพียงน่าจะไม่ค่อยได้ร้อง สอง เปิดปาก
พนมเปียไปกรุงเทพไปปะ
น้อย
ไปยามไหม
เหมือนพี่ขวัญไม่เคยร้องเต็มที่อ่ะมันก็เลยชิน สามก็คือเสียงไม่ค่อยมา น่าเสียดายเพราะฉะนั้นวันนี้ผลจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ขอขึ้นทะเบียนเป็นคนที่5ในการที่จะมาเป็นนักร้องในวัยเก่าของครูสลา
โอ้โหคือเว้ย
โอ้ยพี่ขวัญความฝันเป็นจริงแล้วรู้สึกไงบ้างเฮ้ยมันแปลกๆนะ อยากบอกอะไรกับครูบ้างที่ให้โอกาสนี้
ค่ะขอขอบคุณคุณครูนะคะ ป้าไม่คิดว่าจะมีวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
เยี่ยมยอดไปเลย
ถึงคราวของขิมแชมป์15 สมัยนักศึกษาครูภาษาไทยที่ร้องเพลงส่งตัวเองเรียนและดูแลครอบครัว วันนี้เธอจะรักษาตำแหน่งแชมป์ได้อีกหรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
โอ้เมื่อกี้ตอนที่พี่ขวัญร้องถึงกับมีน้ำตาออกมาเพราะคุณแม่ก็เป็นแม่ค้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะคุณแม่เป็นแม่ค้าเหมือนกัน
หรอคุณแม่ คุณแม่ขายอะไรตั้งแต่จำความได้คุณแม่ทำอะไรมาบ้าง
ตั้งแต่เด็กน้อยเลยคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเสร็จมาเป็นอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งเสร็จเป็นสาวยาคู
อืม
สาวยาคูเสร็จไปขายผลไม้ ผลไม้เสร็จมาขาย ลูกชิ้นค่ะห้าอาชีพ
ไม่เคยได้หยุดเลย
ไม่ค่ะได้หยุดแค่ตอนที่เข้าโรงพยาบาล ใช่นั่นคือวันหยุดของแม่
หยุดก็ Hospital Resort
ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลคือที่พักของแม่เวลาแม่ป่วยทีนึง
ใช่ค่ะ
ทำงานหนักไหม ทั้งวันทั้งคืนไหม
หนักค่ะหนักมากตั้งแต่ ตี 3จนถึงประมาณ6 ทุ่มแล้วก็นอนแล้วก็ตี 3วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทุกวันทุกวันทุกวัน
นี่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้หนู ทำทุกวันให้มันดีขึ้น
ใช่ค่ะ
หนึ่งบทเพลงครับเพื่อแสดงความคารวะต่อคุณแม่ทุกคน นั่นก็คือเพลง
กอดคนนอกใจค่ะ
เต็มที่ครับ
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้ แต่ใจมันรู้
ก็คือน่ารักแท้
ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่น อกประตู หัวใจหักเฮา สุขซ่อนความเศร้าข่มใจหนาวเหน็บ กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาวอาบใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตน โอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น คนนี้ไงเรา ที่เราเลือกเอง ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมท้น มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน ต้องนอนกอดคน ที่นอกใจเรา ทุกคืน โอ้ โอ้ ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตน โอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น โกหกใจตน โอ้
เนาะ
ยหลอก คนที่รู้ ว่าชีวิตคู่สองเรายังสุขล้น
ไปขายท่าน <laughs> คนไปนวดคนไปเสนอมาอยู่ค่า130ผมคิดหาว่า120มานะ <laughs> โอ้ย ทำว่ามันยังไปบุรุษรถ
เป็นยังไง
คือพอใหม่ไว้สิผู้คนยังวายอยู่
น้องเก่งมากแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ยัง
ครับเป็นไงพี่ไทยครับ เมื่อกี้เห็นจบเพลงถึงก็ตบมืออะธรรมดาเลย
มีนิดเดียวคือนิดเดียวคือพี่ไทยรู้สึกว่า บางท่อนอย่างเช่น อะไรกลืนก้อนความเจ็บเนี่ยเราลุกไปนิดนึง อาจจะเป็นการที่ ระวังนิดนึงระวังความเก่งของเรามันจะ แซงความ
รู้สึก
รู้สึกออกมา แค่นั้นเองความเก่งรักษาไว้ ความจริงใจสำคัญสุดขอบคุณครับ
ครับคุณครูครับ
น้องขิมคนเก่งนะคะในเรื่องการร้องเพลงวันนี้ที่ร้อง
เราอยู่เราต้อง
จะบอกว่าเป็นเด็กที่ร้องเพลงดีร้องเพลงเก่งและมีเสน่ห์ในเสียงมากๆเลยนะคะนี่ขนาดก่อนเข้าเพลงมีอารมณ์ของการร้องไห้มาก่อน
เราเขายืมเราเลย
มีเวลาทำอารมณ์ได้น้อยมากก่อนที่จะเข้าแข่งขันจริงก็ถือว่า
มันเปรี้ยวเห็น
สมาธิคุมสติได้ดีมากๆเลย
มาจากปลาอยู่หัน
แต่พี่ผู้รู้สึกว่าวันนี้เหมือนระวังระวังนิดนึง
กินรวดจุ่มคนเราคนไป
ไห้มาก่อนหรือเปล่าไม่รู้หรือว่ากังวลบางอย่างวันนี้เหมือนพี่เชื่อว่าหนูปล่อยเสียงออกมาได้แบบทรงพลังมากกว่านี้อีกเยอะมากเลยวันนี้อาจจะมีติดนิดหน่อยในเรื่องของแบบกังวลนิดๆแต่โดยรวมชอบแล้วก็พร้อมมากอยากฟังเพลงเพราะๆจากหนูอีกหลายๆเพลงนะคะสู้ๆค่ะ
บ้า
ครับเป็นไงครับคุณหาครับ
น้องขิมนี่ถือว่า เป็นผู้เข้าแข่งขันอีกคนที่ครูเคยรู้จักมาก่อน ที่รู้จักก็เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ของการแข่งขันตั้งแต่ยังเด็กเลย ตั้งแต่อยู่ชั้นระดับประถม
โอ้โหประถม
และครูเองก็เป็นกรรมการในรายการทีวีด้วยแล้วก็ไปได้รับเชิญไปเป็นกรรมการตามโรงเรียนต่างๆด้วยก็เจอบ่อย ก็รู้ว่าเก่งก็รู้ว่าใช่แต่ที่เป็นกังวลพอเดินทางมาถึงนาทีนี้ก็คือว่า เด็กที่อยู่นานจนรู้สึกมั่น มันจะยังมีเสน่ห์อันเกิดจากความรู้สึกจริงหรือเปล่า ก็จะพยายามบอกย้ำไม่ใช่แค่ขิมคนเดียวคนที่มีเส้นทางแบบนี้ จะให้ระวังเรื่องการลืมความรู้สึกที่แท้จริง ซึ่งขิมในเส้นทางนี้บางวันก็ดูเหมือนลืม แต่บางวันก็ดูเหมือนพอดี แต่วันนี้เนี่ยใช่ยิ่งกว่า เพราะหนูร้องไห้ เสร็จแล้วหนูก็ระวังกลัวกลัวจะร้องผิด แต่การระวังของหนูมันได้อารมณ์จริง ตื่นเต้นจริง อยากตั้งใจร้องจริง มันก็เลยในนามคนสร้างเพลงมีความรู้สึกว่านี่คือการให้เกียรติเพลง ครูอยากให้หนูจำความรู้สึกวันนี้ว่า จริงๆ การร้องวันนี้ไม่สมบูรณ์สองท่อนแรกที่เสียงมันไม่ออก มันเบา หนูเสียงจะเริ่มมาตอนท่อนฮุกแล้วก็เรื่อยไปจนจบ มันก็มีจุดอ่อนด้านพลังอยู่ แต่ข้อดีคือมันเป็นการร้องที่ดูเหมือนจริงมากๆ ครั้งหนึ่งในนามของขิมครับ เราเปรียบเทียบกัน
ขอบคุณครับคุณเหมือนครับ ถึงเวลาที่คณะกรรมการทั้งสามท่านต้องตัดสินใจครับ
หนังดีบ่เฒ่า บ่ดีเบิ่งข่าวอะ บ่เบิ่งเวลาเบิ่งดอก
โอ้โห วันนี้แชมป์ของเราฮะ ถึงกับต้องกลั้นน้ำตาตอบโต้ เพราะว่าผู้ท้าดวลฮะ ตอนนี้มากับเพลงชีวิตครับ ปริญญาลูกแม่ค้า
เออ
ดูซิว่าผลจะออกเป็นอย่างไร แชมป์กับทางนับถอยหลังถึง 4 ด่านสุดท้ายได้หรือไม่ ลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ 2 คะแนนเลือกตำแหน่งแชมป์ 5 คะแนนแรก พี่จ่อยครับผม
ชื่อดารา
นี่นักแสดงนะครับ ก็เป็นนักแสดงท่านหนึ่งอยู่ เออ เอาละฮะ ผู้ออกนำไปก่อนจากคะแนนของพี่ไทยคณาวุฒิ ขอแสดงความยินดีกับ จิ๋มครับผม
เออ บ่ได้อีกแล้ว คือเก่าเขาแล้ว
คะแนนต่อไปจากพี่ชมพู่ครับ